กองทัพภาคที่หนึ่งกันนะครับมีการส่งมอบหน้าที่แม่ทัพคนใหม่นะฮะโดยบอกว่าจะปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตในขณะที่แม่ทัพภาคที่สองท่านใหม่เองก็ยืนยันว่าไม่หนักใจการทำงานต่อจากแม่ทัพภาคที่สองท่านที่แล้วดูแลแบบไร้รอยต่อแน่นอนโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนนะครับในขณะที่ชาวบ้านชายแดนก็หวังว่าแม่ทัพคนใหม่นั้นจะช่วยแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาได้อย่างเด็ดขาดครับโดยกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับได้มีการจัดพิธีรับส่งหน้าที่แม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับระหว่างพลเอกอมฤตบุญสุยาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในฐานะอดีตแม่ทัพภาคที่หนึ่งกับพลโทวรยศเหลืองสุวรรณครับแม่ทัพภาคที่หนึ่งมีพิธีลงนามในเอกสารรับส่งหน้าที่ณห้องพระบารมีปกเกล้าจากนั้นนะครับได้ร่วมกันตรวจแถวกองทหารเกียรติยศและกระทำพิธีส่งมอบธงและการบังคับบัญชาแม่ทัพภาคที่หนึ่งณลานหน้าอาคารกองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่งครับ โดยพลโทวรยศก็กล่าวย้ำเจตนารมณ์ว่าขอให้เชื่อมั่นในกองทัพภาคที่หนึ่งและพร้อมจะปกป้องรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติโดยจะทำอย่างเต็มกำลังความสามารถและด้วยชีวิตโดยยึดถือผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญครับ
เชื่อมั่นในกองทัพภาคที่หนึ่งในการปกป้องและรักษาอธิปไตย โดยจะทำเต็มความสามารถและด้วยชีวิต ยึดถือผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นสำคัญขอบคุณครับ
สำหรับกองทัพภาคที่หนึ่งรับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพและ ยี่สิบห้า จังหวัดภาคกลางค่ะได้จัดกำลังป้องกันชายแดนสองกองกำลังคือกองกำลังบูรพารับผิดชอบชายแดนด้านตะวันออกในพื้นที่จังหวัดสระแก้วและกองกำลังสุรศรีดูแลภาคตะวันตกที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งทางพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองท่านใหม่ท่านกล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบอกว่าที่ผ่านมาตัวเองก็ดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วตั้งแต่เป็นรองแม่ทัพภาคที่สองไม่ได้รู้สึกหนักใจเนื่องจากว่าอยู่ในพื้นที่กับพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคสองคนก่อนตลอดค่ะและบอกว่าตอนนี้กำลังพลมีความพร้อมและตัวเองไม่มีมอสโต้หรือว่าคติพจน์ในการทำงานมั่นใจว่าการทำงานไม่มีรอยต่อที่ผ่านมาทำงานร่วมกันมาโดยตลอดค่ะ
เราก็ไม่หนักใจเลยนะพี่นะ
ก็ ไม่หนักใจเพราะก็อยู่ในพื้นที่ท่านแม่ทัพก็
ครับ
ทำงานร่วมกับท่านมาท่านเป็นรอง
ครับ ครับแล้วตอนนี้อย่างปัญหาชายแดนอะไรเนี่ยเราเราดูแล
ก็มันก็ อืมก็ดูแลก็กำลังพลเราก็พร้อมอยู่แล้วล่ะมันมันมันไม่มีรอยต่อหรอกก็อยู่ด้วยกันกับแม่ทัพ
อืม
ตีนั่นมาอยู่แล้วไม่ได้ถามว่ามีรอยต่อไหมก็อยู่ด้วยกันทำงานร่วมกัน
ส สถานการณ์ตอนนี้ดูดูแล้วยังมีการยุยั่วยุอยู่อยู่ไหมคะตอนนี้
ก็มันก็เป็นเทคนิค
อืม
มันเทคนิคเขาอยู่แล้วที่เขาจะยั่วยุก่อกวนนะหลายเขาแล้วแต่ว่าเขาจะใช้มาตรการทางทหารกัน
อืม
สลับไปสลับมาแล้วก็ต้องระวังเตรียมพร้อม
อ่า
ส่วนพิธีส่งมอบหน้าที่นะครับให้กับแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่วันนี้ที่จังหวัดนครราชสีมาลานหน้าสโมสรร่วมเริงชัยกองทัพภาคที่สองครับมีการนำกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ทั้งปืนใหญ่และรถถังเตรียมพร้อมซักซ้อมเพื่อประกอบพิธีส่งมอบหน้าที่แม่ทัพภาคที่สองนะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่สองตุลาคมนี้โดยในพิธีเนี่ยจะเป็นการส่งมอบหน้าที่ของพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองครับที่เพิ่งเกษียณอายุราชการไปเมื่อวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาส่งมอบให้กับพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองคนใหม่นะครับ
ค่ะทั้งนี้พลโทวีรยุทธ์จบนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบหก เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์และพลโทบุญสินค่ะนอกจากนี้ท่านยังเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ หก และผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีโดยขึ้นตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่สองตั้งแต่ปี หกหก อาวุโสลำดับที่หนึ่งนะคะ
มาดูความหวังของชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนกันบ้างนะครับอย่างเช่นชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษครับก็คาดหวังว่าแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่จะแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาอย่างเด็ดขาดเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงโดยยืนยันว่าพร้อมอพยพเสมอนะครับหลายครอบครัวเตรียมสิ่งของอุปโภคบริโภคไว้บ้านใดไม่มั่นใจก็ย้ายไปอยู่กับญาติก่อนในพื้นที่ปลอดภัย
ก็สู้ผู้อยู่ก็อยู่ผู้ไปก็ไป
นอกจากนี้ก็ยังเห็นด้วยหากมีการสร้างรั้วหรือกำแพงชายแดนเพื่อยืนยันอธิปไตยไทยอย่างชัดเจนลดความเสี่ยงของประชาชนและทหารด้วยครับ
ให้ หู้เขตหู้แดนแล้วก็ยุติถอนทหารออกทั้งสองฝ่าย นะครับถ้าบ่ถอนก็คือ เอากันสักตั้ง นะครับอยากเอากันสักตั้งให้จบไปเลยนะครับชาวบ้านนี่พร้อมอยู่แล้วเพราะว่า
บ่พร้อมในสิ่งของก็บ่ได้ออกจากรถจักเทื่อ
นับ สิ่งของนั้นอยู่ในรถตลอดนะครับบ่บ่ได้เอาลงแม้แต่บัตรประชาชนยัง
ติดตัวตลอด
ติดตัวอยู่ตลอดนะครับบ่ได้บ่ได้ ในแนวทางที่จะ ประมาท แม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะแต่ได้ยินเสียงก็ คือจะออกให้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติเต็มที่เลยนะครับ มัน ให้มันจบไป
ชาวบ้านก็สู้ผู้อยู่ก็อยู่ผู้ไปก็ไป เออแต่ทหารสู้อยู่แล้ว แต่อย่าอย่ารอวันนี้เดี๋ยวถ้าวันนี้มื้อนั้นบ่ได้เลย
เคยอยู่แถวชายแดน
เออ
เอออยู่ชายแดนตลอด
เป็นไปปักหมุดปักหลักอันเขตแดนชาวบ้านอยู่หัน
ก็นัดซีอิน
เออ
เฮ็ดเฮ็ด
ก็คือว่าถ้าสามารถแก้ไขสถานการณ์ในพื้นที่ได้ก็จะทำให้เราสามารถเข้าพื้นที่ทำกินทำไร่ทำนาได้ปกติขึ้น
แม่ละครับตอนนั้นมันก็
ค่ะชาวบ้านเขาก็คงยังกังวลนะคะตอนนี้ก็อยากให้สงครามยุติโดยเร็ว
ครับ
แล้วก็กลับมาสงบสุขได้เร็วที่สุดนะคะ